เคล็ดลับทำซอสมะเขือเทศโฮมเมดง่ายๆ แบบไม่ใส่สารเติมแต่ง แค่เอาน้ำมะเขือเทศมาเคี่ยวในกระทะแบบนี้ ก็จะได้ซอสมะเขือเทศข้นๆ ไว้กินที่บ้านแล้วค่ะ รสชาติหวานอมเปรี้ยวกำลังดีเลย ทำเองอร่อยกว่าซื้อเขากินอีก แถมปลอดภัยด้วย จะนำไปจิ้มกับเฟรนช์ฟรายหรือจิ้มไก่ก็อร่อยมากๆ ขั้นตอนในการทำนั้นก็ง่ายแสนง่าย ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Jayhiw ก็มีเคล็ดลับดีๆ ในการทำซอสมะเขือเทศแบบง่ายๆ มาฝากทุกคนค่ะ ก่อนอื่นก็ให้นำมะเขือเทศไปล้างน้ำให้สะอาดก่อน เพื่อนๆก็ล้างตามวิธีที่ตัวเองถนัดได้เลยนะคะ ส่วน Jayhiw จะล้างด้วยเกลือกับเบกกิ้งโซดาค่ะ ในวันนี้จะใช้มะเขือเทศทั้งหมด เจ็ด ลูก ใครอยากทำเยอะกว่านี้ก็เพิ่มปริมาณมะเขือเทศลงไปได้เลย หรือใครอยากทำแค่นิดเดียวก็ลดปริมาณมะเขือเทศลงค่ะ วิธีการเลือกมะเขือเทศให้ได้ซอสที่รสชาติดีและอร่อย ก็ให้เลือกมะเขือเทศที่สด และให้สังเกตที่สี เลือกลูกที่สีแดงเข้มทั้งลูก ผิวบาง จับแล้วดูแน่น ทำออกมาแล้วจะได้รสชาติที่หวานหอม สีแดงสวย ไม่ต้องแต่งสีอะไรเพิ่มเลยค่ะ เมื่อล้างเสร็จก็ให้นำมะเขือเทศมาบั้งเป็นรูปกากบาทตามแบบในคลิป จากนั้นก็ตั้งน้ำรอจนเดือด เมื่อน้ำเดือดแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปคนๆสักหนึ่งนาที เปลือกมะเขือเทศก็จะเริ่มปริออก วิธีนี้ก็จะช่วยให้ลอกเปลือกมะเขือเทศออกได้ง่าย หากใครไม่อยากนำมาลวกน้ำก็สามารถนำไปเข้าไมโครเวฟสักหนึ่งนาที หรือนำไปจี่บนกระทะก็ได้ค่ะ คนมะเขือเทศไปมาให้น้ำร้อนทั่วถึง เมื่อเปลือกเริ่มปริออกก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ตอนนี้เปลือกปริออกมาแล้วนะคะ ไม่ต้องรอจนมะเขือเทศสุกทั้งลูกนะ เอาแค่เปลือกปริออกนิดเดียวก็ปิดเตาเลย จากนั้นก็ตักขึ้นแล้วพักให้คลายร้อนก่อน ลอกเปลือกออกให้หมด แล้วก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ ไม่ต้องใหญ่มาก เพราะเดี๋ยวเราจะนำไปปั่น จะได้ปั่นง่ายค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าซอสมะเขือเทศที่ไม่ได้แต่งสี จะมีสีแดงเข้มได้ยังไงใช่ไหมคะ แต่ง่ายมากเลยค่ะ มันมีเทคนิคอยู่ เดี๋ยว Jayhiw จะพาไปทำท้ายคลิปนะ หลังจากที่หั่นเสร็จก็นำไปปั่นให้ละเอียด ปั่นให้จนเนื้อเนียนๆเลย ไม่ต้องเติมน้ำลงไป เพราะเดี๋ยวจะทำให้รสชาติเจือจางและไม่เข้มข้นค่ะ ใครอยากจะทำซอสพริกเพิ่มด้วย ก็ทำวิธีนี้ได้เลยค่ะ แค่เปลี่ยนจากมะเขือเทศเป็นพริกชี้ฟ้า แล้วก็ใส่พริกแดงจินดา แล้วก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าสีเหลืองลงไปนิดนึง ก็จะได้ซอสพริกอร่อยๆจัดจ้าน ไว้กินที่บ้านคู่กับซอสมะเขือเทศแล้วค่ะ ตอนปั่นจะเห็นว่าสีของมะเขือเทศมีความ drop ลง มีความอ่อนลงใช่ไหมคะ แต่ให้ดูสีนี้เอาไว้นะ และเดี๋ยวหลังทำเสร็จ สีจะเปลี่ยนเป็นเข้มขึ้นเลยค่ะ นำมะเขือเทศที่เราปั่นเสร็จมากรองเอาเมล็ดออก หากไหลช้าก็ให้นำช้อนมาคนๆแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้น้ำมะเขือเทศไหลลงไปเร็ว เนื่องจากว่าเราจะเก็บซอสมะเขือเทศเอาไว้ค่อยๆกินนานหลายเดือน ก็จะต้องนำน้ำมะเขือเทศนี้ไปเคี่ยวในกระทะก่อนค่ะ เปิดเตาและเทน้ำมะเขือเทศลงไปเคี่ยวจนเดือด คนไปมาเรื่อยๆ จนกว่าน้ำมะเขือเทศจะมีความข้นขึ้นมาค่ะ เจ๊หิวเคี่ยวไปประมาณ ห้า นาที น้ำมะเขือเทศก็มีความข้นขึ้นมาแล้ว หากใครอยากได้ข้นมากกว่านี้ หรืออยากได้หนืดมากกว่านี้ ก็เคี่ยวกันต่อไปได้เลย วิธีนี้ก็จะทำให้เราได้ซอสมะเขือเทศแบบที่เป็นสูตรธรรมชาติเลยค่ะ ระหว่างที่เคี่ยวจะเห็นฟองสีแดงผุดขึ้นมา นี่คือเม็ดสีธรรมชาติ ไลโคปีน ไม่ต้องช้อนออกนะคะ ยิ่งเคี่ยวยิ่งดีต่อสุขภาพค่ะ พอเคี่ยวมาสักพัก ซอสมะเขือเทศก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้นแล้ว สีสันสวยงาม ดูน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันนะคะ วันนี้เราจะปรุงด้วย สาม อย่าง นั่นก็คือน้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป สาม ช้อนโต๊ะ หากใครชอบหวานน้อยก็ใส่แค่ สอง ช้อนโต๊ะก็พอ แล้วก็ใส่เกลือลงไป หนึ่ง ช้อนชา ตามด้วยน้ำส้มสายชู หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่ามะเขือเทศมีความเปรี้ยวในตัวอยู่แล้ว จากนั้นก็คนให้น้ำตาลเกลือละลายเข้ากันดี ปิดเตารอให้คลายร้อน จากนั้นก็ตักใส่ขวด เก็บไว้ในตู้เย็นเอาไว้ค่อยๆกินได้เลยค่ะ พอซอสมะเขือเทศคลายร้อนแล้วก็จะมีความหนืดมีความข้นขึ้นมาอีกนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยิ่งถ้านำไปแช่ไว้ในตู้เย็น สีของซอสมะเขือเทศก็จะเข้มขึ้นมาอีกค่ะ แล้วก็จะมีความข้น มีความหนืดเพิ่มขึ้นด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับเคล็ดลับดีๆ ในการทำซอสมะเขือเทศโฮมเมดแบบง่ายๆที่เจ๊หิวนำมาฝากในวันนี้ ชอบกันไหมคะ และหากใครคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรัก ได้รู้วิธีการทำซอสมะเขือเทศแบบง่ายๆ เอาไว้กินเองที่บ้านด้วยนะคะ ไม่ต้องใส่สารเติมแต่งอะไรเลยค่ะ จะนำซอสไปทำเมนูไหน หรือกินคู่กับอะไรก็อร่อย นี่ค่ะทุกคน เจ๊หิวตักให้ดูนะ ว่าซอสมีความเข้มข้นมาก ขนาดเอียงจานแล้วก็ยังไม่ไหลเยิ้มลงมาเลย ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยค่ะ และรอบหน้าเจ๊หิวจะมีสิ่งดีๆอะไรมาฝากทุกคนอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย